เป็นง่อยตลอด
อ่า ได้เราไม่อุดนี่ เอาสวัสดีทุกคนขอให้ดูทุกคนมีความสุขช่วยกันมา ให้ทาน คนพิการอาการอายอาและคนเอ็นอ้อยด้วย
เป็นใบ้เหรอ่ะ
ฮะ
เด็กเป็นใบ้ด้วย
ดังนั้น บอกไปช่วยทำบุญทำทานให้กับคนเป็นใบ้พูดไม่ได้ครับพ่อแม่ผมไม่มีต้องมาขอทานเป็นใบ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
นะ อ่ะ
เป็นใบ้ไม่ใช่เหรอ
พูดไปแบบเมื่อกี้เนี่ย
อ่ะพูดไป
แบ๊ะ
เออ
แบ๊ะแบ๊ะ
เอามา มาจ้ะ
มาแล้ว
เตรียมตัวตั้งขบวนกลับได้แล้วนะสงสัยขอทานจะหมดแล้วล่ะพาองค์หญิงกลับบ้านนั่นแหละ อุ้ย ตาย อุ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งกลับอย่าเพิ่งกลับอยู่ตรงนี้ก่อนนะ อุ้ยตาย อุ้ย นึกว่าหมดแล้วเชียวขอทานนี่ยังหลงเหลืออยู่อีกแล้วเนี่ย ตายแล้ว พี่ขอทาน ปวดขี้เหรอจ๊ะ เป็นไรนะ
เอาไว้อีอาอุ่นผู้หญิง
ฮะพูดว่าอะไรนะ
เอาไว้อีอาอุ่นผู้หญิง
เป็นอะไรทำไมพูดไม่ชัดล่ะ
อมไม่อ้างอายอมไม่อมอะอีก
อะไรปีนะ
เอ้ยโอ้ตาย
อ๋อ ร่างกายไม่ค่อยปกติครับ
อ๋อ
เป็นอ้อยครับแล้วก็พูดไม่อาอินไอมัน อัน
แปลสิ พี่เขาพูดอะไรแปลสิ
แปลให้เขาฟัง
พูดว่าอะไรเนี่ยพูดว่าอะไร แบ๊ะ
อืม
เอาใจไหมอ่ะ
เดี๋ยวให้คนใบ้มาแปลเหรอ กูจะเข้าใจดีไหมเนี่ยอ๋อเป็นง่อย
ครับผม
ร่างกายไม่ปกติมันก็เลยมันพูดไม่ชัดด้วย
ได้ครับ
ลิ้นไก่สั้นเหรอ
ได้
ตายแล้ว น่าสงสารจริงๆพวกคุณเอ้ยดูสิ แล้วก็ให้ทานมาหมดแล้วด้วยตายแล้ว
อ่ะ
เหลืออีก
ไอ้ผมเหรอ เมื่อยตั้งนาน
สงสัยจะเดินไม่ไหวแล้วจะให้หนูแทนก็ได้
ไหว คุณผู้หญิงไม่เอาเปลือก
แหมถีบทีเลย
ขอบคุณครับ ขอให้คุณพี่มีความสุขร่ำรวยร่ำรวย
ฮะ
เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี
อืม
เดี๋ยวเวลาอวยพรขอพูดชัดๆเถอะ
เอ้า
เอาชัดๆไม่ต้องเลี้ยงไก่สั้นหรอก
เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี
เท่านั้นแหละ เมื่อกี้อีอีนี่มันไม่ใช่นะ อันนี้เนี่ย เหลืออยู่ พอดีใช่ละ เหลืออยู่แบงค์เดียวเอง
ครับ
แต่จริงๆก็สงสารนะนะ
โอ้แบงค์500ด้วย
แบงค์500ยังกับได้รางวัล มึงรู้ได้ไงมึงตาบอด
อ้าวคนนั้นตาบอดเหรออุ้ยตายแล้วพวกคุณ
ได้กินองุ่นนะสิ
โอ้โห คนตาบอดเขาว่าจมูกไวโอ้สงสัยจะจริงนะอันนี้นะ เจ๊เหลืออยู่500นะแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเจ๊กลับไปเจ๊ก็ ไม่ต้องใช้ก็ได้อันนี้จริงแล้วเจ๊ก็จะทำบุญทำทานมีอยู่500เนี่ยอย่าถือว่ามันน้อยนิด เจ๊จะทำทานให้หนูหมดเลย
อ่ะ
เอาไหม
เอาครับ
ทำไมไม่เอาล่ะ ทำไมล่ะเงิน500เนี่ย หนูซื้อของได้หลายอย่างเลยนะอย่าดูถูกเงิน500ว่าน้อยนะเป็นขอทานเราอย่าเลือกสิ
ไม่ได้เอื้อกครับ
ก็เจ๊ก็บอกอยู่เนี่ยก็จะให้เนี่ย500เนี่ย
อ่ะ
เอาไหม
เอาครับ
ทำไมไม่เอาเนี่ย เห็นว่าเงิน500มันน้อยเหรอ ทำไมเป็นคนเลือกขนาดนี้เนี่ยหรือว่าขอทานเนี่ยวันๆได้มากกว่านี้หรือว่างั้น
เอาสิทำไมไม่เอาล่ะ
ฮะ ปะโท อุตส่าห์ทำบุญเนี่ยวันนี้อุตส่าห์ใจบุญจะทำบุญเนี่ย
ฮะ
บอกว่าแบงค์500เนี่ยให้500หมดเลยเอาไหม
มันประสาทกลับหรือเปล่า
ทำไมอ่ะ
กูบอกว่าเอามันบอกเอ๊ะทำไมไม่เอา เดี๋ยว
แล้วจะ
เอาไปอับประอาดมัน
เราไปกลับปราสาทเลย
อุตส่าห์จะทำบุญทำทานเนี่ยดูสิ เหลืออยู่สุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะได้บุญเนาะทำทานกับคนยากไร้ไม่มีเงิน500สุดท้ายเจ๊ให้เอาไหม
ไม่เอาครับ
โอเค
อ้าว
พูดเองนะไม่เอา
อีออแอ
ก็ไม่ต้องเสียตังค์
อะไรนะ
มาเดี๋ยว เมื่อกี้พูดอะไรอ่ะ
บอกว่าจานอ้อนแห
อ๋อ แหม เจ๊ล้อเล่นโลกเนาะเนาะ
อ้อนแอ
อุ้ย อุ้ยตรงนั้นปลาอะไรน่ะ
ปลาปักเป้าวะ
ล้อเล่นล้อเล่นเมื่อกี้เนี้ยเจ๊หยอกเจ๊หยอก อันนี้นะให้จริง เห็นนะเจ๊สงสาร อันนี้เจ๊ให้ละกันอ่ะ
ขอบคุณครับคุณเอขอให้คุณเออ้ำ
โอ้โหได้ตั้ง500
อุ๊ยตายแล้วอุ๊ยทำไมทำอย่างนี้เนี่ย
ทำไมอ่ะเอ
เงินนั้นมันของสูงนะ
โอ้โห
เวลาเจ๊ให้หนูหนูจะมาเฟี้ยงทิ้งได้ยังไง
โอ้ไม่ได้
มันล่วงลงพื้นเนี่ยมันบาปกรรมรู้ไหม
ไม่ได้เอี้ยง
ปะโถ ยังจะมาเถียงอีกไม่เฟี้ยงได้ยังไงล่ะไม่งั้นเงินมันจะล่วงได้ยังไง
อ๋ออีเอี้ยง
เก็บเอาไว้ดีๆเก็บไว้ดีๆปะโถ
ครับ
เอาไปลูกอ่ะ นะโชคดีนะลูกนะ แล้วอุ้ยตายแล้วดูนะ เอาอีกแล้ว ทำไมเนี่ยโอ้โห ทำไมเป็นคนอย่างนี้เนี่ยฮะ เงินทองเนี่ยมันของสูงเนี่ยทำไมเฟี้ยงทิ้งทำไมฮะ นิสัยใช้ไม่ได้เลยนะเนี่ยฮะไปขอทานอะไรเนี่ยพ่อแม่ไม่สั่งสอนเลยได้ไงฮะ อีกทีเดียวแล้วนะ รับไว้เก็บดีๆกำดีๆกำดีๆลูกกำดีๆเนี่ย ปะโถ ไว้นะลูกนะ ไม่ได้แดกกูหรอก โอ้ย
เป็นไงออแอยักษ์
ทอง
แต่พี่ก็ไม่มียิงปลาหรอก
กู เสร็จขอทานเอายิงปลาอะไร ยิงปลาอะไรชาวประมงเสร็จขอทานหมดเลย
ดีใจไหมดีใจไหม
องค์หญิงเพคะ
มึงเป็นใบ้
องค์หญิง
ดีใจไหม
องค์หญิง
ดีใจไหม
จ๋า
ดีใจ
ออกมาแล้วไหมคะช่วยผมฉันด้วย
ตายแน่เลย
ทำไมเล่า
หมดแล้ว500นี่มี ไม่มีทุนเล่นไปกระดวงแก้วแล้ว เรายังไงดี
แหม นี่
ฮะ
ไม่ใช่แล้วคนละเรื่องแล้ว
ไม่ใช่ เอาคนละเรื่องเหรอ
นี่มีขอทานเหลืออยู่ละจ้า
ยังเหลืออีก2 คนครึ่งไปคะ เขา3 คนพี่น้องไอ้คนเป็นง่อยไอ้คนตาบอดไปคะ คนหนึ่งเป็นใบ้
เออ ขอทานจ้า คือว่าหญิงจะแนะนำตัวให้รู้จักนะ
เอออีอา
หญิงเอง
เออ
ไปรับรางวัลก่อน
ไปรับรางวัลก่อนใช่ไหมครับ
เอ้ย
จ้ะ ทำไงอ่ะ
โอ้โห
โอ้หญิงพาไปเพราะเขาตาบอดเขา
ตาบอดตาบอดใช่ไหมครับ
เออตาบอดเหรอ
ตาบอด
โอ
เนี่ย
้จับมับเลยอะ
เขามองไม่เห็นเลย
ตาบอดมึงจับมับเลย
อ่ะ
ดีนะน่ะจับแขนน่ะ
เป็นไงง่วงไหม
ขอบคุณพี่จอยนะครับ
แม่แม่
เออ แบะแบะอย่างเดียวเลย
ของพี่จอยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับคุณแม่สาวนะครับ
อวยพรให้แม่แม่เขาหน่อยสิให้เขารวยๆ
ของแม่สาวนะคะ
แม่แม่
ขอบคุณครับ
อยากเป็นตัวเนี้ยไม่ต้องพูดอะไรมาก
เอาไปจ้ะ
เอ๊ะ
มันหน้าที่หญิงแล้วเนี่ย โอเคอ่ะ อะไรจะอ่ะถึงที่แล้วนะ
นั่งมานั่งอ่อนมานั่งอ่อน
ช่วยเหลือก่อนนะช่วยเหลือเขาน่าสงสาร
เออ
ครับฐาน
มองไม่เห็นเนี่ย
เจ็บไหมเล่า
แม่แม่
เออ ลุ้นมาก
เอาเต๋าเดี๋ยวเขาเป็นง่อย
อะ
กลัวจะพูดว่าเจ็บ
วานยกพระป่าก็ที่นี่
อะไรนะ
มา วานยกพระป่าให้เขานี่
อ่ะ
ให้เจ้าให้ทำไม่ต้องทำง่อยไม่ต้องทำง่อยอ่ะทำให้เขาดูว่าแข็งแรง โอ้โหยกเดียวหนัก เอาแต่ต้นกล้วยอย่างเดียวก็ได้
เอาต้นกล้วย
แล้วก็ตังใส่ถุงไว้ด้านบน 4-5 พันนะครับไม่ได้ตักนะ
ขอทานจ้า
มีคนมาเหรอไปถามเลย
หญิงจะขอแนะนำตัวให้รู้จักนะ
อ่ะ
หญิงเองให้นามว่าองค์หญิงศรีอุษาจ้า
เฮ้ย
ได้ยินแล้ว
มาแล้วองค์หญิงอียูอา
อืม
เอาไว้พระองค์ว่าองค์หญิงอียูอา
ฮะ ศรีอุษาจ้า
เอาหม่อมอันเองไอ่อัน เองอ้อยอ้วยเอาว่ะ
อ๋อลิ้นไก่สั้นแล้วเป็นง่อยด้วย
ขา
เก่งไว้นี่อีก แปลให้หมดเลย
อ๋อ
อะไรวะ
จ้าหญิงเข้าใจแล้วจ้าแล้วนี่ เธอเป็นอะไรเหรอ
เป็นอลกครับ
กลัวส้นตีนองค์หญิงทำไมเนี่ย ฮะ
ไม่ใช่
อ่ะ
หญิงถามว่าเธอน่ะเป็นอะไรหมายถึงว่าที่เธอมานั่งขอทานเธอเป็นอะไรจ้า
เป็นอ้อยครับ
เป็นง่อย
ครับผม
แล้วผู้ชายคนนั้นเขาเป็นอะไรเหรอจ้า
อันนี้เป็นพระเอก
เป็นพระเอก
ครับผม
ไม่ใช่ ที่เขามานั่งอยู่ตรงนี้เขาเป็นอะไร
อ๋อเป็นคนตาบอดครับ
เป็นคนตาบอดแค่นี้แหละจ้า
อ๋อ
แล้วองค์หญิงล่ะ
องค์หญิง
จ้า
แล้วองค์หญิงล่ะ
เออองค์หญิงเป็นอะไร
หญิงก็เป็นนางเอกไงจ้า
ไม่กล้าพูดอะไรต่อเลย
อันนี้อีกหน่อย องค์หญิง
หญิงล้อเล่นนะ
อ่า
หญิงขอคุยกับผู้ชายคนนั้นได้หรือเปล่าจ้า
ได้องค์หญิงนะองค์อ่านคุยกับเขาหน่อย
ได้สาร อ๋อได้ได้
คนตาบอดมองไม่เห็น
จ้า
ครับผมถ้าเกิดผมอยู่เนี่ยกับเขาผมก็จะจูงเขาไปขอทุกที่แหละ
โอ
แต่วันนั้นน่ะต้องแยกกัน
้ ต้องแยกกัน
ผมมาขอวัดอำนบ
อ๋อ
อ๋อ
เขาไปขออยู่ตลาดวิเอต
ตลาดวิเศษ
เออ
ครับผมแล้วทีนี้เราก็กำไปเรื่อยๆกำไปเรื่อยๆนั้นตลาดวิเอต
อืม
กำไปกำมากำมั่ว
ทำไมลูก
ไปกำแม่ค้าขายปลาท้องไปขนแล้วครับ
โอ้ย
ฮะ
ทำไมคำอย่างนั้นล่ะจ้าหมายถึงอะไร
ทำไมคำแม่นจังล่ะ
เขาท้องอยู่แล้ว
อ๋อ
อ๋อ
โอ้ ตกใจหมดเลย
หนู
ครับ
อยากท้องมั่งลองมาคำมั่งสิ
มดลูกไม่ก่อหมดแล้วเหรอครับ
ไปฟ้า
อยากทำไหม
ฮะ
นี่ก็ขยันถามจังเลย
นี่แหละจ้ะ
ออกมาก็ทำอะไรมั่ง
เดี๋ยวหลุดพูดเขาก็รู้ว่าเราปลอมตัวมา
หญิงคุยได้ใช่ไหม
ได้ครับ
หญิงขอคุยหน่อยนะจ๊ะ
เดี๋ยวองค์หญิงเลยเดินพูดคุยกับเขาได้ตามสบาย
จ้า
จะไม่มีใครมาองค์ไปองค์หญิงเดินพูดคุยเลยพระเจ้าค่ะ
จ้าได้เลยจ้า
เดิน มึงพูดอังๆนะเดี๋ยวองค์หญิงก็ไม่ได้ยิน องค์หญิงเจิญพูดคุยได้เลยพระเจ้าค่ะ
อยู่ทางด้านนี้จ้า ขอบคุณนะจ๊ะ
คุยได้เลยอันนี้ไม่ถือเนื้อถือตัวเจิญได้เลย
จ้า
กระหม่อมฉันจะนั่งเลยเอ่ย ไม่คุย
จะพูดได้ยัง จะคุยได้ยัง
อ๋อ อ๋อโอด
ทางนี้จ้ะขอทาน เห็นไหมเนี่ยไม่เห็นอีกโถ
เออ
พระคุณเออ
เดี๋ยว
เออเออเออ
ขยับไปอีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่ง
โอ้ยจะทำแบบแม่ค้าขายปลาหรือเปล่าไม่รู้
อีกนิดหนึ่งทางขวาทางขวาทางขวาอีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่งใกล้แล้วกันแล้วอีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่งขวาขวาอีกนิดหนึ่งอีกนิดเอื้อมมือ
เออเออเออ
เอื้อมมาอีกนิดอีกนิดหนึ่งอีกนิด
โอ้
อีกนิดลงลงต่ำลงต่ำลงต่ำต่ำอีก ต่ำไปตามตัดปัดโท
เดี๋ยว
เฮ้ยอะไรอะ
ฮะ
อิบอายแล้ว
อะไรอะ ใครเอามือไปจุ่มหม้อก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
พ่อก๋วยเตี๋ยวที่ไหนเล่า
เป็นเรื่องแล้ว
ฮะ
อยากอับบ้างไหม
แม่ เสียงไม่ดีแล้ว
พูดแค่นี้เสียงยังแห้ง
แบ๊ะจนเสียงแห้งแล้ว
เสียงเริ่มไปอ่ะ
เออองค์หญิง
พูดแค่นี้นะ
ได้เป็นใบ
โอ้
องค์หญิงอยู่ตรงหน้าของกระหม่อมฉันใช่หรือเปล่าพะยะค่ะ
ใช่แล้วจ้าอยู่ตรงนี้นั่นแหละจ้า
แงนมองเมฆฝน
หืม
บนฟ้า ฝนดำคล้ำมา ท้องฟ้า ก็มืดมัวมน
เฮ้ย
ฮะ
ยังไงเหรอ
ทำไมนะพี่ทาโร่
ไหนร้องเพลงไม่ดูสังขาร
ทำไมอ่ะ
ก็มึงตาบอดมึงร้องไงร้องเมฆฝนบนฟ้า มึงเห็นไง
อ่ะ ร้องไปแล้วไม่เป็นไรหรอก
ร้องให้มันเข้ากับตัวสิ
เพลงอะไรอะพี่จะร้องเพลงอะไร
ผู้ชายรูปหล่ออยากเมา
เดี๋ยวนะ เป็นง่อยอย่างมันผู้ชายรูปหล่อ
ร้องกับเขามั่งสิเนี่ยร้องกับเขามั่งสิ
ไปแวะ
เห็นไหมมันยังร้องเพลงใบเลย
ดีมาก
แบ๊ะแบ๊ะ
ไปขโมยของมันมาทำไม
กู้
เฮ้ย
พูดได้ไง
เดี๋ยวเขาจับได้หมด
พูดได้ไงเนี่ย
สรุปแล้วพูดได้ป่ะเนี่ย พูดได้เหรอ
เออ พูดไม่ได้ไม่ยะค่ะ
อ๋อจ้ะ
ตาบอดเป็นใบ้แล้วก็เป็นง่อยไม่ยะค่ะ
อืมน่าสงสารจังเลยนะ
องค์หญิง อยากคุยกับกระหม่อมชั้นธารา มีอะไรเหรอพะยะค่ะ
อ๋อหญิงไม่มีอะไรหรอกจ้าเพราะว่าเนื่องจากวันนี้เป็นวันเกิดของหญิง เออเธอน่ะอยากจะได้อะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าจ้าขอทานบอกหญิงไม่ได้เลยนะ
เออกระหม่อมฉัน ไม่ได้ต้องการอะไรเป็นพิเศษหรอกพะยะค่ะพอดีว่ารู้ว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันเกิดขององค์หญิงศรีอุษา กระหม่อมฉันก็เลยชวนพี่ชายและก็น้องชาย มารอเข้าเฝ้านะพะยะค่ะ
อืม
จริงๆแล้วไม่คิดเลยว่า
สงสารเลย
จะได้มาพูดคุยกับองค์หญิงศรีอุษาแบบนี้ด้วยนับว่าเป็นบุญมากๆเลยพะยะค่ะ ที่กระหม่อมฉันอยากจะขอกระหม่อมฉันไม่ได้ต้องการทรัพย์สินเงินทองหรือว่าสิ่งของมีค่าพะยะค่ะ
จ้ะ
กระหม่อมฉัน อยากจะขอชมบุญบารมี เชยชมพระพักตร์ขององค์หญิงศรีอุษาจะได้หรือเปล่าพะยะค่ะ
แค่นี้เองเหรอจ้า ได้สิจ้าขอทาน
ถึงแม้ว่าดวงตาทั้งสองข้างของกระหม่อมฉันจะบอดสนิท แต่ไม่แน่การที่กระหม่อมฉันได้ชมพระพักตร์องค์หญิง อาจจะทำให้ดวงตาทั้งสองข้างของกระหม่อมฉัน กลับมาเป็นปกติก็ได้นะพะยะค่ะ
ได้สิจ้าขอทานหญิงอนุญาตให้เธอเงยหน้าแล้วก็ชมพระพักตร์ของหญิงได้เลยจ้า
เป็นความจริงเหรอพะยะค่ะ
จริงสิจ้า
เป็นพระมหากรุณาพะยะค่ะองค์หญิง
เอาเลยบอด
ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญพะยะค่ะ
มองให้เต็มที่
เจริญสุขนะจ๊ะ
เราบอดสนิทอยู่แล้ว
คนตาบอดนะเพคะ
ยินดีที่ได้รู้จักนะ
ความฝันก็แค่อยากมองเห็นนะเพคะแค่ อะ
ยินดีที่ได้รู้จักนะจ๊ะขอทาน
เออเออ คือ เออเอ๊ะ เออโอ๊ะ
อะไรพี่พานุ
หญิง
ฮะ
มึงตาบอด
ลืม
ห่างๆไปคะห่างๆ
มา เป็นหนุ่มขอทาน
เสียดายมองไม่เห็นเลยพี่ยะค่ะ
เออ
ช่างน่าสงสาร สุดๆเธอนะเป็นเพื่อน
สวยจังเลย
มนุษย์
ฮะ เห็นเหรอ
หญิง
สวย
อยากจะฉุด
สวยไหมพี่พานุ
สวย
จะช่วย หญิงนามว่าสี อุษา ที่เธอมาหา บ่อยๆสำหรับวันนี้ หญิงมีสาย ให้เธอไปห้อยสวยๆหญิงอยากจะอุปการะ ในฐานะ หญิงรวย สร้อยเส้นนี้ มอบให้เธอนะจ๊ะขอทานเก็บรักษาไว้ให้ดีนะ
เสียดายเสียดายหน้าตาดีไม่น่ามาเป็นขอทานเลย
จะดีเหรอพี่ยะค่ะ
เก็บรักษาไว้นะ
นะ
น่าสงสารเนอะ
ตาดีด้วย
นับเป็นมหา กรุณา ที่สี อุตสาห์ อุดหนุน
เอาไปเลยจ้ะ
ธาราเป็นชาย ไร้สกุล ไม่นึกว่าบุญ จะช่วย ผมเป็นขอทาน หนุ่มไทย เกิดมาไร อาชีพ เพราะความจน มาบีบ ไร ที่ ที่ช่วย
สงสารเขาด้วย
ไร สมบัติ ขัดสน เกิดมาจนจริง
เก็บรักษาไว้ดีนะ
ๆไม่มีสมบัติอะไรสักสิ่ง จริงนะแม่หญิง คนสวย
โอ้
อะไรพี่ดาโล
<laughs>
มึงตาบอด
หญิง
องค์หญิงไปไหนแล้ว
ช่างดูขอทานคนนี้ดูสะอาด
ลืมตัว
อย่าลืมตัวไม่สกปรกเลยอ่ะ
ธาราจะขอ เก็บสร้อย ใส่ คอยไม่หายจะไม่ขอเอา สร้อยขาย แม้ เป็นตาย เจ็บป่วย
ดีแล้วจ้ะ
ขอทานหายทุกข์หายโศกเสมือน มีโชค อำนวย
อย่าลืมนะ
ศรีอุสาน้องพี่
หารอดพ้นสายตาของป้าคุณรอนไปบ้าน
เป็นพระมหากรุณา
เจ้าพี่
ขอทานนี่ เพราะ นี่ เจ้าแจกจ่ายเคทานเรียบร้อยหรือยังไง
เรียบร้อยแล้วเพคะ
เอ้า มากับน้องทั้งที วันเกิดน้อง อยากร่วมบุญกับน้องด้วย เดี๋ยวพี่เนี่ย จะให้ทานกับไอ้พวกยาจกนี่บ้าง
จริงเหรอเพคะเจ้าพี่
จริงสิ
เจ้าพี่พูดจริงเหรอเพคะ
พี่ไม่เคยพูดหลอกพูดล้อเล่นกับน้องอยู่แล้ว
โอ้ฉันดีใจจังเลยเพคะเจ้าพี่
ไป
อย่าทำอะไรเขานะเพคะ
เอ๊ะจะมาทำอะไรมาทำบุญนะเนี่ย
เดี๋ยวฝ่าบาท
เคที่ก่อน
แล้ว
เดี๋ยวไปเคลียร์ที่ให้ก่อน
ดูมันสกปรกว่ะ
แปลกนะเพคะองค์หญิง
เดี๋ยวกูเองเดี๋ยวกูเอง
อะไร
ไม่เคยเห็นก็ใจบุญเลยเพคะ
ไอ้ดารา เสียดายมึงตาบอด
มีอะไรพี่ดาโล
มึงอดเห็นก็แรกนาขวัญกันเนี่ย
เสียดายนะพี่เนาะ
อุ้ยหน้ามืด
ที่ไหนวะ
พระครูใส่สีดำนะ
ครูไม่ได้มาแลกนาขวัญ
ฮะ
ชุดองครักษ์
โอ้ยนี่องค์รัก
องครักษ์
อันนี้อ่ะ
นครนายก
เฮ้ย คนละองครักษ์กันแล้ว
ตลกอะ
ไม่ครับ
นางสารว่ามึงเป็นอะไรเนี่ย
ครับ ผมเป็นอ้อยครับ
ไอ้นี่อะ
ผมเป็นอ้อยเอ้ยแล้วมึงเป็นอะไร
เป็นไร
มึงเป็นอะไรกูเป็นอ้อย
เป็นคนตาบอดครับ
มึงเป็นง่อยมึงคนตาบอด
เป็นคน
แล้วมึงเป็นอะไร
เป็นใบ
เป็นไรนะ
มันเป็นไอ้
มึงง่อย
ครับ
มึงตาบอด
ครับ
แล้วมึงเป็นอะไร
ใบ
เป็นใบ้พูดไม่ได้
ใบ
มันพูดไม่ได้ครับไม่เชื่อลองฟังมันพูด
แบ๊ะ
มันแบ๊ะแบ๊ะ
อ๋อนี่พูดไม่ได้
พูดไม่อาย
โอ้นี่
เป็นใบ
อันนี้คอมดีเลย
น่าสงสารว่า
องอ่านผมหมอ
แล้วมานอนไหนเนี่ย
อ้าวผมก็นอนอยู่ที่วัดอับอก
นอนอยู่ที่วัดทำนบ
อับอก
ไปนอนตรงไหนน่ะ
นอนในอาอา
นอนในศาลา
อาอาอับอี
ศาลาพักผี
ใช่
อุ้ยบ้ามึงไปนอนไม่กลัวผีหลอกเลย
โอ้ย เอ๊
อะไร
รักอันอ้อมอันนะอย่าพูดเรื่องอี
ไอ้บอดมันพูดว่าอะไรวะ
รักกันชอบกันอย่าพูดเรื่องผีครับ
อ๋อเรื่องผีทำไมพูดเรื่องผีไม่ได้อะ
อึ้งเออมาเมื่อคืนนี้
เจออะไร
อี
เจอผี
เพิ่งเจอผีมาครับ
อู้มาหามึงเหรอมันเป็นยังไงเล่าให้กูฟังหน่อยดิ
ผมก็นอนอยู่ในอาอายไหม
นอนอยู่ในศาลา
กำลังนอนอับอยู่บังเอิญ
เออ
ไออับเนื้ออับตัวเอาไม่ได้
ขยับตัวไม่ได้
โอ๊ตอีอำ
ผีอำ
มึงช่วยแปลด้วย
ผีอำ
ผมโอ้ผมก็อืมได้แค่ว่าอาไหม
เออลืมตาลืมตา
พอผมอืมเอาฮะเนี่ย
เป็นไง
อีเต็มหน้าเลย
ผีเต็มหน้าเลย
ผี
เออ
น่ากลัวไม่รูปร่างเป็นไงวะเนี่ย
โอ้ยอีเนี่ยไออีอู้หญิง
ผีผู้หญิง
อีอู้หญิง
ผีผู้หญิง
ไออับตรงไอมันอมน้ำตาย
มึงรู้ได้ไงผีจมน้ำตาย
อียังเปียกเลย
ตัวผีเปียก
มันเปียกเดี๋ยวมันจม
มึงก็คอยแปลสิวะ
ผีเปียกจมน้ำตายแล้วผีรูปร่างยังไง
อีเนี่ยมันเอียวเอียว
ผีเขียว
เอียวเอียว
ผีช้ำไหม
อีช้ำ
ผีโบ
โอ้ยอีโบ
ผีแล้วผีมันขนาดเท่าไหน
ตาโบ
โอ้อีประมาณเอานี้อะพี่
หน้ามันน่ะ
หน้าผีเท่านี้
อะไรวะ
มึงเป็นไรเนี่ย
เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้น
เป็นญาติหรือเปล่า
เป็นญาติใคร
เป็นญาติอีตัวมะอื่นป่ะ
กูจะไปรู้ได้ไงล่ะญาติกูก็ตายหลายคน
เอ้าก็หน้าพี่เหมือนอีเลย
เฮ้ย เหมือนผีตัวนั้นน่ะ
ใช่
มึงพูดมันจบสิ อ๋อนี่ทำหน้าตึงทำไม
ทำหน้าตึงไว้ก่อนเดี๋ยวหน้าไปเหมือนหยีมัน
ผี
ผีมัน
มีอะไรอะพูดถึงอีไหม
ไม่มีอะไร
มึงเป็นไป
เก่ง ฉลาด
คอมพัง
เขาบอกให้พูดอีกอย่างมันพูดอีกอย่าง
ลันเหมือนพ่อมึงเนี่ย
เก่งแต่แล้ว บาบาเจียเลย
เดี๋ยวคุยเอง
อันนี้ผมเป็นพี่น้องกัน
อ๋อเป็นพี่น้องกัน
เป็นพี่น้องกัน
โอ้ถึงว่าหน้าเหมือนอีตัวเมื่ออื่น
โอ๊ย
เฮ้ย